สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ ตอนที่5แล้วนะเรื่องอาการปวดเข่าค่ะ ถ้าใครติดตามมาก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ตอนที่1วันนี้ก็สายนิดนึงเนาะกี่นาที อ๋อไม่เยอะไม่เยอะแค่6นาทีเอง ค่ะ ก็ มีท่านใดเข้ามารอแล้วหรือยังคะ ทักทายกันเบาๆก่อนนะ เมื่อวานนี่พูดถึงประวัติคุณหมอนิดนึงนะตอนเริ่มแรกวันนี้ก็ใส่เข้าไปอีกสักหน่อยนึง เป็นคนบ้านนอกค่ะบ้านนอกบ้านนอกจริงๆ ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณตาทองหน้าปูพวกแล้วก็คุณยายทองเลื่อนปูพวก กว่าจะส่งคุณ yuankorawan ไม่อยากจะบอกว่าชื่อเดิมชื่ออะไร นามสกุลภูพวกนะคะเรียนจบจนถึงมหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็ไม่รู้ขายควายไปกี่ตัวนะคะกว่าจะส่งให้จบ4 ปีแล้วก็มีรับทุนการศึกษา ในพระบรมราชินูปถัมภ์ด้วยเนาะกว่าเราจะจบมาพ่อแม่ก็ต้องลำบาก มากๆเลยนะคะ4 ปีสำหรับคนที่ไม่มีเงินเดือน ชาวไร่ชาวนาธรรมดาค่ะ นอกจากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการที่เดี๋ยวจะบอกว่าสำเร็จ ระดับหนึ่งของดิฉันจนถึงทุกวันนี้นะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะตอบแทนสู่สังคมได้ ก็นี่แหละค่ะที่ทำอยู่ทุกวันนี้ที่ทำมาได้นี่ครั้งที่5แล้วนะคะ เมื่อวานนี้เรามาเริ่ม เอ็กซ์ไซส์มาอีกระดับหนึ่งเนาะที่มันยากขึ้นแล้วก็นวดกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆข้อเข่าแถมยังมีแนะนำให้จัดลูกสะบ้าอีกนิดนึงนะคะที่เราสามารถที่จะดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ ไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยด้วยอะไรนะคะ อันดับแรกคุณจะต้องเข้าใจก่อนและปฐมพยาบาลให้ตัวเองก่อนที่จะไปพบแพทย์ดังนั้นความรู้เริ่มต้น เลยเราควรจะมีความรู้เบื้องต้นในการดูแลตัวเองซึ่งในวันแรกเราก็ได้บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดเหตุครั้งแรกเราควรจะทำยังไง ขอฝากคาถาค่ะเดี๋ยวกลัวลืม คาถาที่ใช้ในการดูแลตัวเอง ก็คือ ถ้าเจ็บคุณอย่าฝืน นะคะทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ตามถ้าทำแล้วทำให้คุณรู้สึกไม่สุขสบายมีอาการเจ็บปวดกรุณาอย่าฝืนนะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะบาดเจ็บมากยิ่งกว่าเดิม ถ้าเกิดว่าดูแลตัวเองเบื้องต้นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ดีขึ้นนะมันยังไม่หายนะบางคนก็แบบ 2-3 วันเราไปพบแพทย์แต่บางคนก็อาจจะสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้แต่คุณไม่ควรจะรอนานเกิน1อาทิตย์นะคะไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเป็นอยู่อาการที่คุณมีปัญหาอยู่เนี่ยมันอาจจะหนักมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปวดเข่าปวดข้อปวดหลังก็แล้วแต่ นะคะอันนี้เนี่ยจะต้องเข้าใจให้ตรงกัน แล้วบุคคลที่อยากจะขอบคุณจริงๆที่ทำให้เกิดการ เผยแพร่ความรู้ทางด้านกายภาพบำบัดในการดูแลตัวเองนะคะ เป็นแรงจูงใจและเป็นตัวกระตุ้นให้ดิฉันได้ลุกขึ้นมาทำทั้งที่เป็นคนที่ขี้อายนะคะไม่ใช่คนที่แบบชอบออกหน้าจอเป็นคนขี้อายมาก สมัยทำงานประจำอยู่เนี่ยแค่จับไมค์เนี่ยมือก็สั่นแล้วค่ะนึกอะไรไม่ออกว่าจะพูดอะไรนะคะต้องขอบคุณสองคนนี้ค่ะรบกวนช่วย ซูมหน่อยนึงพอดีเราก็ยังไม่เก่งเนาะไม่เก่งจริงๆไม่มีความรู้เลยแม้กระทั่ง TikTok เนี่ยก็เพิ่งเข้ามาเรียนรู้นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะตรงนี้ค่ะ คุณชัชวาลนะคะคุณครูค่ะเอาเข้ามาใกล้ๆเอาจอเข้ามาใกล้ๆเลยดีไหม เผื่อคนรู้จักเขาจะแบบ นี่แหละนี่แหละคุณครูของฉันอะไรประมาณนั้นนะคะเนี่ยค่ะ สองสามีภรรยานะคะอาจารย์ชัชวาลกับอาจารย์สิริพร ที่มีปัญหาด้านปวดเข่าแล้วก็ปวดตรงส้นเท้านะคะ เข้ามาทำกายภาพบำบัดแม้แบบอยากให้คุณหมอออกสื่อมากเลยนะคะ เรารักษาสามีคุณภรรยาถ่ายคลิปให้อะไรประมาณนี้น่ารักมาก เพราะคุณหมอน่ารักทุกคนที่เข้ามาก็เลยน่ารักด้วย <laughs> อันนี้เขาเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ หลายๆคนมีใครไปลองทำหรือยังก็ไม่รู้นะที่เราแนะนำไปเมื่อวานเนี่ยลองยืดกล้ามเนื้อดูถ้าท่านใดที่ชมเราอยู่ที่ให้กำลังใจเราอยู่นะคะ ถ้านั่งอยู่ที่บ้านเลยไม่สามารถที่จะทำตามไปได้เลยนะเดี๋ยวจะต่อสเต็ปต่อไปนะคะเมื่อวานเนี่ยพาบริหารกับยางยืดใช่ไหม ไม่ใช่พาทำอะไรเมื่อวาน นวดเสร็จก็พายืดไงพายืดด้านหลังต้นขาไปแล้ว เราเอ็กซ์ไซส์กับยางยืดก็ทำไปแล้ว อ่ะวันนี้เนี่ยเรามาต่อไปเลยนะคะเราจะ ช่วยดูแลตัวเองยังไงหลังจากที่เรารักษา อาการอักเสบอาการเจ็บบริเวณเข่าเนี่ยเขาดีขึ้นแล้วนะเขาดีขึ้นแล้วนะต้องเน้นๆเลยว่าเขาดีขึ้นถ้าเกิดว่าเรามาเอ็กซ์ไซส์ท่าไหนก็ตามทีถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันมีอาการเจ็บกรุณาหยุดก่อนนะคะหรือลด น้ำหนักในการกดลงโอเค เดี๋ยวจะพา เมื่อวานพายืด ท่ากล้ามเนื้อด้านหลัง ท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะขอเน้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานอาจจะลืมบอกนะ เวลาเราจะยืดขาขวาต้องพับขาซ้ายเอาไว้นะคะแล้วก็ก้มลงไป นะคะให้มันตึงเข่าห้ามงอท่านี้นะ พยายามนะคะเราทำครั้งแรกต้องอย่าลืมงอขาอีกข้างหนึ่งเด็ดขาดเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเราเหยียดขาทั้งสองข้างนะแล้วก็ก้มลงไป รู้ไหมว่ามันจะไปยืดที่ไหนถ้าขาเราตึงมากนะคะขามันไม่ยืดเลยมันจะไปยืดที่ไหนรู้ไหม มันจะไปยืดที่หลังแทน ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนทำท่านี้แล้ว เจอมาแล้วค่ะคนไข้จริงก็คือหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะหมอนรองกระดูกปลิ้นเลยนะ บางคนเนี่ยบางท่านนี่ไปฟิตเนส แล้วก้มยืดท่านี้แล้วมันได้แค่นี้แล้วมีคนหวังดีมาช่วยดันลงไปอีกหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทปวดร้าวลงขา ไม่หายนะคะจนไม่หาย แล้วถ้ามันหนักจริงๆเนี่ยคุณอาจต้องถึงกับผ่าตัดก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเอ็กซ์ไซส์แต่ละอย่างจะเห็นว่าในคลิปวิดีโอใน YouTube มันมีมากมายเยอะแยะเลยคนที่ทำแต่ว่าคุณรู้หรือไม่ว่า มันอาจจะเหมาะสำหรับบางคน แต่มันไม่เหมาะสำหรับบางคนคุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ดิฉันเน้นมากที่สุดก็คือ พยายามอย่าให้มันเกิดอันตรายนะคะมันจะหายหรือไม่หายไม่รู้แต่เราต้องปลอดภัยอันนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำตลอดเวลาเลยเพราะว่าจะเห็นคนไข้ที่ คือไปนวดก็หายได้ไปฝังเข็มก็หายได้กินยาก็หายได้แต่มันไม่ได้หายทุกๆคน บางคนเนี่ยไปนวดแล้วไปเจอโชคร้ายไปเจอหมอนวดที่ไม่มีความรู้นะคะ เจอมาแล้วปวดสะโพกแล้วก็ไปนวด ทีนี้เขากดยังไงก็กดไม่ถึงปรากฏว่าก็ใช้ส้นเท้าเหยียบเลยค่ะเสร็จแล้วรายนั้นเนี่ยโทรมาปรึกษาก็เลยแนะนำเขาว่าอ๋อถ้าขนาดนี้แล้วเนี่ยไปโรงพยาบาลดีกว่า เขาก็ไปตามคำแนะนำปรากฏว่าโทรไปถามอีกทีนึงกระดูกสะโพกหักนะคะ อันนี้เนี่ยจะเห็นว่าหลายๆเคสเนี่ยมันก็เป็นข่าวอาจจะไม่เป็นข่าวก็มีดังนั้นเนี่ย อันดับแรกคือคุณต้องปลอดภัยทีนี้ ถ้ายืดด้านหลังขาเราแนะนำไปแล้วทีนี้เราจะมายืดด้านข้างนะคะด้านข้างด้านข้างทำไมต้องยืดถ้าเส้นตึงทำให้คุณเจ็บแน่นอนนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะยืดต้นขาด้านในส่วนหนึ่ง แล้วก็มันยืดมาถึงสะโพกด้วยนะคะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยฉันนั่งพับเพียบไม่ได้ ปวดเข่า จริงๆแล้วมันก็ใช่แต่บางคนเข่าไม่ปวดไม่มีปัญหาแต่ตึงที่ข้อสะโพกแต่ต้องเน้นว่าถ้าใครทำแล้วมีอาการปวดที่เข่ากรุณาอย่าฝืนนะคะอย่าฝืนแต่ถ้าไม่ปวดทำได้ขาข้างนึงระวังข้างเตียงได้ค่ะจะเน้นที่ข้างซ้ายเลยนะคะหลายๆคนทำตามนะทำตามนะโอ้โหรู้สึกว่ามันฟินมากเลยตึงแบบฟินมากเลยค่ะ <laughs> ทีนี้ <laughs> ใช่ไหมถ้าใครทำตามคุณจะรู้เลยแต่อย่าฝืนนะคะอันนี้เนี่ย มันดึงไปถึงข้อสะโพกค่ะถ้าใครทำได้เนี่ยจะสุดยอดเลยแต่ถ้าคนที่แบบว่าโยคะประจำ คุณอาจจะทำได้นะ ข้างนี้ไม่ค่อยตึงค่ะแสดงว่าคุณหมอนี่นั่งพับเพียบข้างนี้ได้อันนี้เราจะนำไปสู่การนั่งพับเพียบนะคะหลายๆคนอาจจะแบบจริงๆแล้วไม่มีปัญหาอะไรหรอกเข่าก็ดีแต่ว่ามันเส้นตึงเฉยๆ อุ๊ยเห็นไหม นั่งข้างนี้ได้ นั่งข้างนี้ได้นะคะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยข้างซ้ายเนี่ยมันตึงมากเลยนะเนี่ยมันตึงเนี่ยเอ๊ะจะนั่งได้หรือเปล่า ก็พอได้นะ <laughs> ก็พอได้นะ แต่ว่าตัวเอียง ถ้าเกิดว่าเราตึงอย่างเงี้ยตัวมันก็จะเอียงเนาะพอเรายืดไปเรื่อยๆมันจะดีขึ้นคุณหมออายุ58ค่ะ <laughs> 58กับ58ใครที่อายุน้อยกว่าคุณหมอแล้วทำไม่ได้กรุณาพิจารณาตัวเองนะคะ ทำไมต้องพายืดการที่มันตึงเนี่ยมันจะทำให้เรามีอาการปวดตรงโน้นตรงนี้ได้ปวดตั้งแต่ข้อสะโพกปวดมาจนถึงข้อเข่าได้นะคะทำได้ไหมคะทำได้ไหมโอเค ถ้าเราพอทำได้เราก็จะต่อ step ต่อไปนะคะ step ต่อไปเอ๊ะต้องหันหน้าสิ โอเค step ต่อไปนะคะขนาดนี้โอ้ยตัวเอียงนี้ใช่ไหมเราก็ค่อยๆไต่ระดับค่ะสมมุตินะคุณหมอยืดดีอยู่นะสมมุตินะเราทำเอียงนี้เราก็ค่อยๆไต่ระดับ ดึงขึ้นมาดันขึ้นมาค่อยๆดันค่อยๆดันนะคะ เอียงมาถ้าจะยืดให้ดีมากยิ่งขึ้นแขน ข้างฝั่งตรงข้ามกับขานี้นะแขนขวานะยกขึ้นมาเลยค่ะโอ้ก็ <laughs> สบายมากเลยมันฟินจริงๆเลยใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมหรือหายใจไม่อิ่มอะไรประมาณเนี้ยใช้ท่านี้นะมันสุดยอดมากเลยนะคะแล้วก็ทำสองข้างนะข้างนี้เสร็จแล้วก็เปลี่ยนข้าง อุ้ยอันนี้สบายๆเลย โอ้ฟินฟินฟิน ถ้ากล้ามเนื้อแถวแถวบริเวณชายโครงเราเนี่ยมันตึงนะจะมีผลถึงระบบการหายใจเราด้วยบางคนอาจจะแบบหายใจแบบเหมือนไม่อิ่มหายใจเข้าแล้วมันปอดขยายได้ไม่เต็มที่ อันนี้จริงๆแล้วเราพูดถึงเรื่องปวดเข่านะคะ <laughs> แต่จริงๆแล้วในร่างกายเราเนี่ยมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยดังนั้นเวลาคนไข้เข้ามาเนี่ยนักเรียนรุ่นใหม่ก็จะมองตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านะคะโปรดเข้าใจโอเคทีนี้ เราจะยืดต่อไปนะคะ จะนั่งอย่างนี้ก็ได้เท้าชนกัน
ค่ะ
หรือใครก็นั่งขัดสมาธิก็ได้สบายๆนะนั่งขัดสมาธินะคะ ก็นั่งได้แค่นี้แหละ <laughs> เสร็จแล้ว ลองก้มลงไป ลองก้มลงไปได้ไหมคะบางคนเนี่ยโอ๊ยตึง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 แต่พอดีคุณหมอก็ยืดอยู่เรื่อยๆก็เลยพอทำได้นะคะถึงแม้จะวัย51อ่ะบอกอายุอีกแล้ว <laughs> ไม่เข้าใจเลย ใช่ไหมได้ไหมคะถ้าใครเนี่ยทำแบบมันจะสุดยอดมากเลยทีนี้ เราเก่งแล้วนะอ๋อยืดเส้นยืดสายได้เรียบร้อยแล้วเราจะ step ต่อไป ฉันหายแล้วฉันดีแล้วยืดก็ยืดได้ เอ็กซ์ไซส์แต่ยางยืดเราก็สอนไปแล้วนะคะเราจะนั่งหรือเราจะนอนก็ได้ เนี่ยเลยค่ะ เนี่ย ที่ต้องพาทำทุกวันตัวนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า การเอ็กซ์ไซส์แบบนี้จะดีกว่าการเตะถุงทรายแบบนี้เพราะว่า ฟังเหตุผลนะ มันจะคล้ายๆกับการที่เราเดินปกติ ลงน้ำหนักเหยียดขางอเข่ายกขา วางเท้าลงอันนี้คือมันเลียนแบบธรรมชาติที่เราใช้งานจริงๆดังนั้นนี่คือประโยชน์มากเลยพอตัวนี้เราแข็งแรงขึ้นปุ๊บเวลาที่เราไปเดินมันก็จะดูง่ายขึ้นเบาขึ้นนะคะ นะใครไม่มียางยืดก็หาซะ อย่าลืมว่าอาการปวดเข่ามีตั้งแต่ วัยรุ่นจนถึงวัยสูงวัยนะคะ ทีนี้ คนที่ปวดเข่าเขาจะมีปัญหาอะไรรู้ไหม เวลาจะลุกจากเก้าอี้ลุกจากเตียงอะไรเนี่ยก็ยากทำไมถึงยากเพราะกำลังกล้ามเนื้อขาเนี่ยเขาไม่แข็งแรง อาการปวดด้วย แล้วเวลาลุกท่าที่ถูกต้องเนี่ยควรจะทำยังไง จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคนปวดเข่านะคะคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรก็แล้วแต่ ถ้าลุกจากเตียงจากเก้าอี้พวกนี้เนี่ยมันสำคัญมากเลยเพราะว่าถ้าลุกไม่ถูกเนี่ยลุกขึ้นคนนั้นอาจจะหงายหลังไปได้ล้มลงไปได้หรือล้มเซล้มอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะแนะนำวิธีการลุกนั่งจากเก้าอี้ที่ถูกต้องหรือจากเตียงนะคะ ตามมาทางนี้ตามมาทางนี้ รู้สึกว่าวันนี้ปอดเล็กเหรอคะรู้สึกหอบๆเล็กน้อย ก็ได้ เอาตรงไหนคะ
ได้หมด
โอเคด้านข้างด้านข้างจะมองเห็นชัดเจน ต้องเอามุมต่ำ ต้องเอามุมต่ำ แล้วก็ดูด้านข้างนะคะดูด้านข้างนะคะว่าเวลาจะลุก จะลุกจากเก้าอี้ถ้าสมมติเรานั่งสบายๆนะคะ ดีค่ะดีค่ะอันนั้นจะเห็นชัดทีนี้เวลาจะลุกเราจะต้องขาอย่าเอาไว้ข้างหน้านะคะขาเราต้องถอยเข้ามา ขยับก้นออกมา ขอบเก้าอี้ ขางอเข้ามานะคะไม่ใช่อยู่อย่างนี้อย่างนี้มันลุกยากต้องงอเข้ามาแล้วเราโน้มตัวไปข้างหน้าอึ๊บ ยืดตัวลุกขึ้นเวลาจะนั่งก็เหมือนกันคือ ถ้าคนที่เขามีปัญหาเวลาจะนั่งเนี่ย เขาจะลงอย่างนี้เลยโอกาสที่จะหงายหลังเนี่ยมันสูงมากกำลังขาเขาไม่เพียงพอนะคะแล้วเขาลงนี้แล้วก้นจะกระแทกปึ้ง อันนี้ก็อันตรายอีกเดี๋ยวกระดูกหลังทรุดกระดูกก้นบาดเจ็บหักได้อะไรประมาณนี้นะคะดังนั้น ลุก เวลาจะลุกขยับก้นออกมา ใกล้ๆขอบเก้าอี้ถอยขาเข้ามาด้านหลัง แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าอึ๊บ ขึ้นนะคะเราจะปลอดภัยอย่าลืมว่าในแต่ละบ้านมีผู้สูงวัยอยู่เราต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยนะทีนี้เวลาจะลงนั่งล่ะกลับกันนะคะ ก้มตัวเล็กน้อยย่อเข่า ย่อเข่าย่อเข่าย่อเข่าย่อตัวยังก้มอยู่นะ อึ๊บค่อยๆวางก้นลงแตะเก้าอี้ปึ๊บ แล้วค่อยยืดตัวตรงนะคะทำให้ถูกแบบนี้เราจะปลอดภัยกับคนไข้กับญาติผู้ใหญ่เราแม้กระทั่งตัวเราเองก็แล้วแต่ ทีนี้ ลุกนั่งถูกต้องแล้ว จะไปท่าเดินหรือจะพาบริหารก่อนดี อันนี้ก็เป็นท่าบริหารสำหรับบริหาร เข่าให้แข็งแรงนะคะมาใกล้ๆจะเอาเตียงหรือจะเอาราวดี เอาเตียงดีกว่าเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วอยู่ที่บ้าน เนี่ยก็คงไม่มี ราวจับนะคะ ขอเป็นมาด้านข้างได้ไหมคะ ข้างไหน เอาข้างนี้ดีกว่ามันจะไม่มองเห็น ข้างนี้ค่ะ
ได้ไหม
โอเค มันมองเห็นเตียงนะคะ ให้คนที่มีปัญหาเรื่องเข่าเนี่ยเข้าบริหารอย่างนี้นะคะส่วนใหญ่ถ้าตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับผู้สูงอายุนะ ค่ะ มือจับเตียงเพื่อป้องกันการล้มแล้วเราก็ลุกขึ้นแบบเมื่อกี้อึ๊บ หนึ่ง นี่คือการบริหารกล้ามเนื้อหน้าขาเราให้แข็งแรงนะคะ2 3ยืดตัวตรงเลยนะคะยืนขึ้นแล้วก็นั่งลง อันนี้คร่าวๆนะคะพาทำอย่างนี้นะเสร็จแล้ว นอกจากว่า เราแข็งแรงแล้วนะเก้าอี้สูงเนี่ยมันหมูสำหรับเราแล้ว สตรองแล้วสตรองแล้ว ต่อไป ก็ลดความสูงลงสิคะมันต้อง challenge หน่อย รู้สึกว่ามันไม่โอเคอ่ะ
มันติด
ก็ออกค่ะ เราก็ใช้ม้าไม่ใช่ตัวนี้ค่ะ เราก็ใช้ม้านั่งที่มันเตี้ยลงต่ำลงนะคะอันนี้ก็จะลำบากมากขึ้นยากมากขึ้นนะคะจากเหมือนเดิมเพื่อความปลอดภัย นั่งลง ลุกขึ้นอันนี้เราจะใช้กำลังขาที่มันมากขึ้นนะคะถ้ากำลังขาเนี่ยยังไม่แข็งแรงพอเราอย่าเพิ่งมาท่านี้นะคะ โอเค ทีนี้ อีกสักหน่อยนึงอีกสักหน่อยนึง อยากให้ไม่ใช่อะไรหรอก คนที่มีปัญหาเรื่องปวดเข่าท่าเดินเขาก็จะผิดปกติไปนะคะท่าเดินจะไม่ปกติเนาะเอามามุมนี้จะยาวหน่อยจะเดินแบบท่าไม่ปกติให้ดู ทางนี้ค่ะ ตามยาว โอเค ถ้าเดินไม่ปกติคนปวดเข่าสมมติ <laughs> เหมือนไหม เหมือนไหมเหมือนไหมเดินแบบ <laughs> ขาเป๋เลยเพราะว่าคือมันไม่มีกำลังที่ยกขาเดี๋ยวบางคนนี่ปวดใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เรารักษาอาการบาดเจ็บให้แล้วนะคะอาการอักเสบหายไปอาการปวดหายไปบางคน เขาสามารถได้กลับมาเดินท่าปกติได้เลยนะคะเขาสามารถที่จะเดินปกติได้เลยแล้วถ้าคนที่เขาเดินยังไม่ได้นะมันอาจจะแบบว่านานมากจนกระทั่งว่าเขาลืมท่าเดินที่ปกติไปเราก็ต้องมาเทรนกันใหม่นะคะ ให้มันเห็นตัวนี้หน่อยค่ะ ให้มันเห็นเรา เวลาฝึกเดินในกลุ่มนี้เราก็ต้องระมัดระวัง การพลัดตกหกล้มด้วยนะคะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเดินที่ปกติคือ เราจะต้อง ยกขางอสะโพกงอสะโพกงอเข่าขึ้นมาได้ก้าวลง ส้นเท้าลงนะคะส้นเท้าส้นเท้า ยก วางส้นเท้าลงปึ๊บ ลงน้ำหนักปลายเท้าขาอีกขาหนึ่งงอ ปลายเท้าอย่างนี้นะคะแล้วก็ยกขึ้นอึ๊บ วาง มันจะเป็น step อย่างนี้นะคะต้องฝึกแบบนี้ฝึกให้เขา ยกขายกสะโพกได้ เพราะว่าถ้ากำลังกล้ามเนื้อเขาไม่แข็งแรงเขาจะไม่สามารถยกแบบนี้ได้ ถ้ายกแบบนี้ไม่ได้จะทำยังไงพอเราทำเองแล้วที่บ้านเรายังทำไม่ได้พาคนไข้มาพบนักกายภาพบำบัดให้เขาวิเคราะห์ดูว่าปัญหาของรายนั้นเนี่ยคืออะไรแล้วเขาจะแนะนำเราได้แก้ไขปัญหาให้เราได้แล้วเราจะสามารถที่จะ เดินได้ดียิ่งขึ้นเขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตคุณจะดีขึ้นจะเห็นว่า คุณหมอเน้นนะคะว่าคำว่าคุณภาพชีวิต บางคนหายปวดแบบคุณภาพชีวิตก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะคะโอเคทีนี้ แล้วดีทุกอย่างแล้วแต่ยังเดินไม่ดีเลย บางคนมีปัญหาเรื่องการทรงตัวนะคะเรื่องการทรงตัว ยกอย่างนี้เขายกได้ไหม คนที่อายุเท่าดิฉันนะคะ58หรือคนที่อายุน้อยกว่าฉันทำได้ไหม ยืนขาเดียว ได้ไหม ไม่ต้องจับอะไรเลยถ้ายังไม่ได้แสดงว่าคุณเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการทรงตัวแล้วจะฝึกกันอย่างไรวันนี้ไม่ฝึกดีกว่าเนาะ แล้วเก็บเอาไว้ไว้คุยกันต่อพรุ่งนี้ดีกว่า ถ้าใครท่านใดมีปัญหา อยากจะถามคำถามอะไรก็ทิ้งเอาไว้ ในที่นี้ได้นะคะทิ้งเอาไว้เลยเดี๋ยวในวันถัดไปในครั้งถัดไปจะมาตอบให้นะคะเอ๊ะวันนี้มีอะไรอีก พรุ่งนี้จะฝึกการทรงตัว ที่ advance ขึ้นนะคะ วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไร ถ้าอย่างนั้นต้องขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจผ่านมาแล้วก็ผ่านไปก็ไม่เป็นไรขอบคุณที่แวะมานะคะพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามนะคะเจอกันเวลาเดิมประมาณ บ่ายโมงค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย